เวที ช่วงเวลาจากนี้ไป พบกับน้องๆในทีมงานของไชยามิตรชัย กับการร่ายรำอันสวยงาม ไชยาไปที่ไหนครับ เจ้าภาพไม่มีขาดทุนแน่นอน เรามีของขวัญเรามีของฝากเรามีแต่สิ่งดีๆไปมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่
และนี่คือการผสมผสานกับการแสดงของศิลปะวัฒนธรรมไทย ซึ่งทีมงานของพระเอกแห่งอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง มีโอกาสมารับใช้ผู้ชม นวนิยายพื้นบ้านเรื่องเก่าๆนำมาผสมผสานกับการแสดง
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับพบแล้วกับลูกสาวคนสวยของคุณเอมิตรชัย ไชยามิตรชัยเสียงปรบมือดังๆต้อนรับครับ น้องแป้งมิตรชัยครับ ลูกสาวของตระกูลมิตรชัยครับ
ขึ้นชื่อว่าความ มีตำแหน่งเป็นถึง คุณหลวง ความเป็นอยู่ ฐานะมั่นคง ลูกหลานและเรา มวลข้าทาสบริวารมากมาย นี่คือทีมงานของ ลิเกแห่งวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง สนใจการแสดงติดต่อกัน